สวัสดีครับอยู่กันเกม teamfight Tactics นะฮะอ่ะตัวแรกครับหยิบมา Twisted Fate บ้างดีกว่ามา พักคุม ส่วนไอเทมฮะเหมือนว่าจะไม่มีเลยในรอบแรกครับมีแต่ตัวฮะได้ดาริสมาองค์กรก็ได้นะครับและก็เป็น Twisted Fate อีกตัวหนึ่งครับมีเคทลินมา2ตัวเลยตังไม่พอดึง ผมขายทวิสทิ้งไปนะฮะแล้วก็ดึงเคทลินมา2ตัวแล้วก็โผล่เป็นมิดฟอร์จูนฮะ sniper ได้แล้วนะครับเนี่ยกับไอเทมลูกฟ้าอีกลูกหนึ่งฮะก็เป็นดาบครับโอ้โห augment ไม่ตรงสายที่จะเล่นเลยว่าจะเล่น sniper เคทลินใกล้2ดาวมิดฟอร์จูนก็มาแต่มันไม่มาฮะ augment ที่ตรงสายมันไม่มาครับ ไปไงดีเนี่ยอยากเล่น sniper อยากเล่นมิดฟอร์จูนจังเลยหรือว่าเราจะลองไปทางนี้ดู augment อันแรกเนี่ยฮะแชมเปี้ยนตัว1และ2ทองนะครับจะได้รับความเร็วในการโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่คือยิงเร็วไปคู่กับ sniper อย่างเคทลินก็น่าสนใจและเคทลินขึ้นมาเป็น2ดาวครับ
Got them in my sights.
โอเคก็เท่ากับว่าถ้าเราหยิบ augment อันนี้มาเราน่าจะต้องปั้นตัวที่แบบว่าตัว1บาท2บาทนะฮะตัว1ทอง2ทองมาเป็นตัวแบกแทนเพราะว่าตัว1ทอง2ทองเนี่ยมันได้รับ buff จาก augment ฮะความเร็วในการโจมตี 40% เลยนะฮะแล้วคู่กับ sniper มันยิงแรงอยู่แล้วนะผมว่าน่าสนใจเลยแล้วเราก็มีดาเลียสมาฮะ2ตัวก็เดี๋ยวทำ Bodyguard ด้านหน้านะ
I know what I'm doing.
ฮะมาแทงด้านหน้ามาคู่กับ sniper อย่างที่เคยทำไปแต่วันนี้เนี่ยต่างออกไปตรงที่ว่าเราจะเน้นในตัว1บาท2บาท sniper มีถึง3ตัวเลยนะ ฮะคือเคทลินมีทิสนาและก็คอกเมานะฮะ
I can do this. Where's the action?
ผมว่ารอบนี้เนี่ยเอา ยอร์เดนไปเก็บเงินก่อนดีกว่าเผื่อได้ทิสนาด้วยฮะเราต้องการทิสนา3ดาวอยู่แล้วด้วยนะฮะลงยอร์เดนไปก็เผื่อว่าจะได้ทิสนา3ดาวได้เร็วขึ้นนะฮะ แน่นอนครับแพ้แน่นอนฮะตัวมัน1ดาวล้วนเนี่ยนะแล้วก็เจอกับ assassin 4ตัวด้วยฮะโอ้โห assassin กาเลนน่าจะไปทาง assassin 4เลยฮะตอนนี้ก็4แล้วนะอาจจะไป6ก็ได้อะ
I can do
โอเคครับมีเคทลินมาอีกตัวหนึ่งฮะแล้วก็ Twisted Fate ไม่ปั้นฐานรับจ้างไม่ปั้นฮะวันนี้เราเน้นตัว1บาท2บาทซึ่งมิดฟอร์จูน3บาทนะครับเสียดาย augment ที่หยิบมา <laughs> ก่อนจะขึ้นเวลผมว่าผมสุ่มสักนิดนึงดีกว่าเอ้ามาฮะคอกมาวตั้งใจจะหาเคทลินนะฮะเพราะว่าตอนเวล3เนี่ยโอกาสเจอตัว1บาทมัน 75% ฮะผมว่าผมจะทำ3ดาวเลยแต่ดันเจอคอกมาวซะงั้นฮะกับบิดแคร้งที่ตอนนี้ไม่มีตังค์ดึง รอบนี้ครับเจอกับทหารรับจ้างฮะเปิดมาแล้วนะฮะแล้วก็มีกระสุน8อยู่ขั้นหนึ่งฮะไม่ไหวแน่นอนนะฮะแพ้ไป โอเคครับเคทลินมาอีกตัวหนึ่งฮะแล้วก็มีซิกโผล่ขึ้นมารอบนี้ไป Bodyguard สักขั้นหนึ่งฮะแล้วก็จะเห็นได้ว่าพอเลเวล4เนี่ยโอกาสเจอตัว1บาทที่ผมจะทำเคทลินฮะมันเหลือ55 เปอร์แล้วนะฮะเมื่อกี้เลยต้องรีบสุ่ม รอบนี้ครับเราเจอกับนักประดิษฐ์ ไม่ใช่ยังไม่เปิดนะฮะแต่ก็เหมือนว่าจะไปไม่งั้นก็อาจจะไปทางชิ้นส่วนนะครับรอบนี้ก็4ตัวเท่ากันมี Bodyguard ด้านหน้าฮะฝั่งเราพอแทงได้ครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัว1บาท2บาทของเราฮะวิ่งเร็วแล้วก็ยิงเร็วพอสมควรนะฮะนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่เทพมาให้เลยนะซึ่งก็น่าไปทางยอร์เดนเหมือนกันนะครับแต่มองไว้ไปทาง sniper น่าจะเป็นอะไรที่ work ดีนะฮะรอบนี้แพ้ไปครับเขามี augment ที่ฆ่าศัตรูตายแล้วก็ได้เลือดฮะเลยไม่ไหว item ครับได้เลือกคู่แรกนะฮะเดี๋ยวหยิบมาเป็นธนูแล้วกันนะฮะเคทลินเรามีเป็นโชจินแล้วเดี๋ยวอาจจะทำกุนซูให้อีกสักอันหนึ่งฮะยิงแบบเร็วๆโคตรๆหรือไม่ก็อาจจะให้ตัวอื่นฮะอย่างคอกมาอย่างทิซาน่าฮะมันก็ใช้ได้นะกุนซูดูกันอีกทีฮะว่าตัวอะไรจะเกิดก่อนครับตอนนี้ฮะเดี๋ยวลองไปทางลูลูแล้วกันนะฮะลูลูได้ธนูมาฟรีๆใช้ไปก่อน ลูลูก็ตัว2บาทฮะตีเร็วอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะครับได้ธนูมาอีกก็เร็วขึ้นอีกฮะทำให้ skill ก็น่าจะออกเร็วขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะรอบนี้ก็เจอกับ sniper เหรอโอ้โหสัญลักษณ์เขาได้ sniper ฮะแล้วก็ทำเคทลินโชจินแล้วด้วยมีคนเล่นเหมือนกันนะครับเหมือนว่าได้เล่นปะเนี่ยแต่เรามองมาตั้งแต่แรกเลยนะว่าจะเล่น sniper ฮะแล้วก็มันมียิงเร็วอ่ะค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่ครับเสียดายมากเลยถ้าไม่ได้เล่นอ่ะเดี๋ยวรอดูกันทีฮะอาจจะไปปั้นตัว2บาทแทนอย่างทิสนาอย่างคอกมาวก็พอได้อยู่เหมือนกันฮะรอบนี้ฮะยังไงครับลูลูฮิวตัวเองได้ฮะแล้วก็เรียบร้อยชนะไป ว่ายมารัวๆเลยไม่ได้ปั้นเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ฮะลูลูขึ้น2ดาวฮะทิสนาเงียบเหงามากเลยฮะ รอบนี้ครับเจอกับชิ้นส่วนฮะมีชิ้นส่วนเป็นเอสเรียลนะฮะเงินเก็บได้ถึง30แล้วฮะกระดานว่างเลยซึ่งด้านหน้าเขา1ดาวล้วนฮะเรามีลูลูคอยฮิวตัวแนวหน้าได้นิดหน่อยนะฮะดาเลสก็ดูดเลือดได้ฮะก็ได้เปรียบหน่อยมี Bodyguard ฮะเพิ่มพลังป้องกันให้ด้วยฮะชนะไปในรอบนี้ โอ้โห ออกมาไม่ตรงสายที่จะเล่นเลยฮะทิทาน่าไม่ออกมาเลยออกมาแต่อะไรก็ไม่รู้เวกเวิร์กลูลูอะไรเงี้ย เหมือนจะหมดหวังกับทิชาน่า3ดาวยังไงไม่รู้ฮะแล้วมันเหลืออะไรอ่ะเคทลินก็มีคนเล่นคอกมาวก็ ต้องรอดูกันนะฮะรอบนี้ฮะ item ออกมาเป็นถุงมือครับแล้วก็เข็มขัด item ชิ้นสุดท้ายยังมีอีกเป็นคาถาฮะได้กุนซูละหรือว่าจะทำ Last Whisper ไปเจาะเกราะก็ได้ฮะธนูอยู่ที่ลูลู โอเค เคทลินฮะ2ดาว2ตัวฮะจะ3ไม่เอ่ยทิซาน่าฮะมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมลองสุ่มสักหน่อยแล้วกันนะฮะไหนๆก็เน้นตัว1บาท2บาทอยู่ละถ้าขึ้น3ดาวได้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีฮะอ่ะมาสุ่มกันครับวันนี้สุ่มต้นเกมฮะได้เคทลินมาเพิ่มอีกตัวฮะกับมิดฟอร์จูนครับไม่มีช่องลงฮะจะทำดาเลียสขึ้น3ดาวก็เต็มงั้นเดี๋ยวมิดฟอร์จูนมาก่อน ป๊อปปี้ไปก่อนและดาเลียสมาอีกตัว
Make my hammer mad.
ถ้าดาเลียสขึ้น3ดาวได้นี่คือจะดีมากๆเขามาไปกันฮะอ่ะต้องเน้น sniper ก่อนฮะ Bodyguard อาจจะไปเน้นตัว stun ตอนท้ายเกมก็ได้ฮะตอนนี้คอกมาวขึ้น2ดาวแล้วครับเอามาอีกตัวฮะคอกมาวไปดิ มาอีกแล้วครับดาเลียสฮะไม่มีช่องจริงครับแหม โคตรเยอะเลยดาเลียส เสียดายมากๆครับไม่ได้ทำฮะคือ มันต้องเน้นตัว damage ก่อนนะและตอนเล่นองค์กรก็ไม่ค่อยออกมาหรอกอย่างเงี้ย ผมเก็บเงินสัก10 บาทฮะเพื่อเอาดอกเบี้ยสักนิดนึงฮะตอนนี้ได้ลงตัวที่5แล้วครับ rate ตัว1บาทก็ drop เหลือ 45% นะฮะซึ่งก็ยังเยอะกว่าตัวระดับอื่นๆนะยังพอสุ่มเจอบ้างครับเคทลินใหม่ตัวดาเลียสอีกแล้วว่ะ โคตรเซ็งเลย <laughs> คือมันไม่มีช่องอ่ะคุณจะให้ผมขายอะไรครับขายลูกเอา item มาก่อนแล้วกันนะฮะว่าจะทำ item ให้กับเคทลินได้โชจินได้กุนซูยิงเร็วขึ้นไปอีกกับเดี๋ยวดูอีกทีฮะว่าต้องการ item ดูดเลือดไหมหรือว่าเอา mana ขึ้นอีกและในรอบนี้ก็เจอกับทหารรับจ้างฮะตอนนี้จะเห็นได้ว่าเคทลินยิงเร็วนะฮะมีโชจินขึ้นไปอีกครับแล้วก็ได้จาก Augment ขึ้นอีกฮะ mana ก็จะเต็มเร็วขึ้นนะครับชนะไป Augment ชิ้นที่2ครับมีเป็นเจ้าหน้าที่ฮะแต่ได้วายนะครับก็น่าสนใจมา CC ครับหรือว่าจะเอาเจ้าหน้าที่แทงก็ได้และก็เคทลินฮะขึ้น3ดาวโอเค พิซซ่าผมไม่ออกมาเลยฮะจากยอร์เดนโคตร fail รอสุ่มอีกทีตอนเวล6แล้วกันนะฮะสุ่มหาตัว2บาทครับตอนนี้ rate มัน 3-3 เจอตัว1บาทง่ายกว่าถ้าเวล6เนี่ยเจอตัว2บาทได้ง่ายกว่านี้ฮะรอบนี้เจอกับนักประดิษฐ์ฮะแล้วก็มีชิ้นส่วนกับเร่งเวลานิดหน่อยแนวหน้าเราแตกไป1แล้วฮะดาเลียสฮะตอนนี้เคทลินของเรายิงเร็วแล้วครับแต่มันไม่มีดูดเลือดฮะถ้าอยู่เป็นตัวท้ายๆเนี่ยไม่มีดูดเลือดผมว่าน่าจะยืนยากครับตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วฮะและก็เรียบร้อยฮะชนะไป item ให้เคทลินดูดเลือดก็ Hand of Justice ก็ได้ Miss Fortune 2ดาวด้วยนะฮะแต่ได้เลือกคู่ที่3ครับไม่รู้จะได้เลือกอะไรเหลืออะไรหรือถ้าไม่ได้มิดฟอร์จูนผมว่าเดี๋ยวผมไปเอาคอกมาวทำเป็นตัว3ดาวเลยดีกว่านะฮะได้เข็มขัดมาแบบไม่ค่อยตรงสายแต่เดี๋ยวมันปรับเปลี่ยนได้เป็นซิกฮาราวางธงเป็นตัว buff ให้เคทลินก็ได้ฮะ ไหนๆก็จะทำ3ดาวแล้วเอาให้มันขึ้นง่ายๆขึ้นอีกฮะจะได้ไปเล่นตัวแพงครับอ่ะเข็มขัดฮะทำเป็นซิกฮาเราก็ได้ฮะแบนชีคอไม่ก็เซเฟอร์ก็ได้นะฮะให้กับคอกเมา เก็บตังกันยาวๆฮะตอนนี้เดี๋ยวรอเวล6ฮะสุ่มกันอีกทีนึงฮะรอบนี้เจอกับอาคมครับมี Augment เป็นจักรพรรดิด้วยฮะก็ได้เปิดจักรพรรดิมาขั้นหนึ่งครับสเวนใส่เป็นวอร์ม็อกครับโดน2เข้าไปฮะ หือเกือบตายแต่ไม่ตายแล้วก็ดูดเลือดกลับคืนมาแต่ก็ต้องตายอยู่ดีนะเรียบร้อย บริการตัว3บาทมาเป็นเลีโอน่าฮะซิกยังไงเนี่ยทิสนาไม่ออกเลยเนี่ย <laughs> คือยอร์เดนโคตร fail เลยวันนี้บอกตามตรงต้องการตัวทิสนาแต่ออกมาแต่ตัวอะไรไม่รู้นะฮะอ่ะเดี๋ยวหยิบมาเป็น เลีโอน่าไหมลงบอดี้การ์ดไป3ตัวมาช่วยดึงมาช่วยสร้างเกาะมาช่วยยื้อให้เคทลินยิงฟรีก็เอาป๊อปปี้มาปิดด้านหน้าข้างๆแล้วกันนะฮะลองดู เผื่อว่าเจอ assassin ฮะป๊อปปี้ก็จะ provoke ฮะดึงให้ศัตรูมาตีตัวเองก่อนนะฮะก็เลยเอาบอดี้การ์ดมาปิดไว้ฮะรอบนี้เจอกับ sniper ฮะแต่เคทลินเรา3ดาวแล้วฮะฝั่งเขาก็เล่นฮอกมาวแต่ยังเพิ่ง1ดาวอยู่ฮะตอนนี้โดนส่องไปเก็บไปแล้วฮะเก็บเคทลินฝั่งเขาไปครับเคทลินฝั่งเรายังอยู่ฮะชนะไป อ่ะทิสนาฮะ2ดาวสักที <laughs> เลียวน่าฮะมาอีกตัวหนึ่งวายผมว่าน่าจะไม่ได้เล่นเป็นบอดี้การ์ดดีกว่าทำ sniper ให้4ที่เหลือก็บอดี้การ์ดให้หมดมาช่วยให้ sniper ยิงฟรีก็น่าสนใจดีกว่าเจ้าหน้าที่นะฮะ Augment ก็ช่วยเปิดเจ้าที่มาขั้นหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ใช้ได้อยู่ฮะรอบนี้ครับได้เงินมาเต็มเลยกับตัวนิดหน่อยกับ item ก็เป็นดาบทำเป็น Infinity Edge ได้ฮะโอ้โหทิซาน่าเนี่ยฮะพอขายยอร์เดนไปปุ๊บทิซาน่ามาเต็มเลย <laughs> รอบนี้ครับผมไปเวล6นะครับทำเป็น sniper ขั้น2ก็ได้นะแต่แนวหน้ายืนไหวหรือเปล่าต้องรอดูกันซึ่งก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย rate ตัว2บาทนะฮะ 40% ฮะก็เยอะกว่าตัวอื่นๆนะครับช่วงนี้ผมอาจจะสุ่มหาคอกเมากับทิศนาฮะให้3ดาว Augment ที่เราหยิบมาจะได้คุ้มๆหน่อย อ้าวเลียวน่าเฉย พอสุ่มหาตัว2บาทก็เจอตัว3บาท4บาทอะไรครับเนี่ย <laughs> โอเคป๊อปปี้2ดาว2ตัว3ดาวได้ก็ดีถ้าไม่3ดาวก็ไม่เป็นไรฮะตอนนี้ครับเก็บเงินได้50ไปก่อนและในรอบนี้ก็เจอกับเทคโนเคมิก่อนใส่เป็นสัญลักษณ์ทุกคนฮะเลือดเยอะมาหน่อยแต่แตกไปแล้วฮะรอบนี้ชนะไป ดาเลียสฮะยังคงอยู่กับเราฮะ <laughs> คือถ้าหยิบมาตั้งแต่แรกเลยทำ3ดาวได้แล้วมั้งผมว่าอ่ะมาลองสุ่มหาคอกมาวให้3ดาวกันดีกว่าฮะทิศนาอาจจะไม่ทำก็ได้เดี๋ยวทำแค่คอกมาวแล้วก็รีบๆลงเวลไปทางอื่นนะฮะตอนนี้เจอบิดแข้งครับเอามาไว้ก่อนฮะหยิบบอดี้การ์ดมาให้มากสุดทั sniper เราน่าจะเต็มที่ได้แค่นี้ได้แค่4ตัวฮะ อ่ะ sniper จินครับต้องเลือกแล้วฮะระหว่างจินกับมิดฟอร์จูนฮะซึ่งถ้ามิดฟอร์จูนมันไม่เน้นยิงอ่ะมันเน้น skill และ item ไม่มีผมว่าจินก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีเดี๋ยวรอดูอีกทีฮะเพราะว่า item ผมว่าผมจะไปกองให้ตัว1บาท2บาทแทนวันนี้เราจะเล่นทีม sniper ราคาถูกนะฮะ พอจะหาคอกบาวทิศนาก็มา2ดาว2ตัว <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ย ดาเลียสยังคงอยู่กับเราแต่ก็คงยังไม่เอาอยู่ดีมาแล้วฮะคอกเมาและมิดฟอร์จูน2ดาว2ดาวหรือจินดี คิดดูแล้วก็ใช้ไปก่อนแล้วกันนะฮะมิดฟอร์จูน2ดาวไปก่อนขาดทุนก็ช่างมันไม่เป็นไรทางเลือกเรามีไม่เยอะฮะตอนนี้มันค่อนข้างเต็มช่องแล้วครับกับวันนี้เนี่ยมีคนเล่น sniper เหมือนกันนะฮะคอกเมาก็ใช้เหมือนกันจินก็ใช้เหมือนกันปั้นตัวไหนได้ก็ใช้ตัวนั้นแล้วกันฮะรอบนี้เจอกับ sniper ฮะฝั่งเขาก็ใช้เป็นจินนะฮะแต่เหมือนว่า item จะไม่ตรงสายเท่าไหร่รอบนี้ชนะไป4-4แล้วฮะ item ชิ้นเล็กน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่โผล่มาในวงล้อนะฮะกับมีตรง creep อีกสักนิดนึงถ้าดวงดีก็คงมาแล้วผมได้เลือกคู่สุดท้ายด้วยมีดาบอยู่อันหนึ่งครับก็ทำเป็นดูดเลือดได้ฮะกันเบสก็ได้ให้เพื่อนหรือ Hand of Justice ก็ได้ให้ตัวเองก็ <coughs> เอานี่กะ Hand of Justice ไม่งั้นก็เดี๋ยวอาจจะปั้นมิฟอร์จูนเดี๋ยวรอดูอีกทีฮะ รอดู creep อีกสักรอบหนึ่งครับว่าจะ drop item อะไรตอนนี้เล่นๆตัวที่มีครับบิทแข้งครับขึ้นเป็น2ดาวนะฮะ แต่ถ้าเอาลงไปคือแนวหน้าเราไม่มีเลย <laughs> เอาไว้ลงหลังๆแล้วกันส่งกันต่อฮะหาทิศนาหาคอกเมาครับให้3ดาวฮะขาดอีกพอสมควรฮะแต่ทิศนาเนี่ยจะ3ดาวก่อนแล้วครับ <laughs> อ่ะทำซิกฮาราวให้ก่อนเลยไหมได้ความเร็วในการโจมตีฮะแล้วก็เดี๋ยวให้ตัวที่เน้นกายภาพแล้วกันนะฮะทิศนาอย่างนี้เคทลินอย่างนี้ไม่ได้เน้นกายภาพแต่ก็เน้น mana เอามายิง skill เอ้ามาแล้วฮะทิศนาขัดตัวหนึ่ง นี่คือความตั้งใจจะหาคอกมาวครับได้ทิศนาฮะคือถ้าตั้งใจจะหาทิศนายอร์เดนผมคงไม่ขายหรอกนะฮะโอ้โหดวงโคตรดีรอบนี้เจอกับจักรพรรดิครับและก็มีเป็น assassin นิดหน่อยฮะเรียบร้อยไปแล้วฮะตอนนี้อย่างที่เห็นครับคือเคทลินถ้าไม่มีดูดเลือดเนี่ยยืนยากว่ะ ต้องมีอ่ะ ฮักเป็นอันที่3ครับอุ้ย Sniper Nest ไปดีฮะได้ความเสียหายเพิ่มเติม 10% ครับสูงสุด 40% ฮะถ้าเราไม่ได้ขยับตัว sniper นะฮะซึ่งก็มาแล้วฮะคอกมาวขาดอีก2ตัวฮะโอเคผมว่าผมทำ Hand of Justice ดีกว่าให้กับเคทลินฮะวันนี้เน้นๆเคทลินฮะได้ดูดเลือดจะได้ยืนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งฮะส่วนมิดฟอร์จูนครับไม่มี item นะอาจจะเปลี่ยนเป็นจินดีกว่าฮะเวลายิงทีมันโดนหลายตัวแล้วก็เน้นกายภาพอยู่แล้วด้วยฮะสำหรับ sniper ฮะแล้วก็เรียบร้อย3ดาวเลยฮะทิศนาแบบไม่มี item
Ready for trouble?
หาคอกมาวต่อไม่เจอเจอเป็นบิดแคลงอีกตัวหนึ่ง ปลอมฮะ Bodyguard Bodyguard เราไม่ต้องเน้น3ดาวได้ฮะเพราะว่ามันได้ค่าตีเร็วนะฮะเรามีตีเร็วเป็น sniper แล้วฮะเดี๋ยวหาคอกเมาอีก2ตัวป๊อปปี้มามิดฟอร์จูนก็มามิดฟอร์จูนตัวนี้ ที่มันเต็มอะนะ ลำบากใจจังทำมิดฟอร์จูนขึ้น3ดาวต้องขายบิดแข้งอะป๊อปปี้จะ3ละหยิบมาไว้ก่อนฮะเผื่อจะ3ฮะเดี๋ยวเอามิดฟอร์จูนมาดองไว้ไม่รู้จะได้แค่ไหนฮะรอบนี้เจอกับ Assassin ครับแพ้ทางสุดๆฮะโดนล้วงครับและก็เรียบร้อยฮะเคทลินของเราไม่รอดฮะแล้วก็แนวหน้าเราไม่มี item ไม่มี damage ไม่มีอะไรเลยต้องทำแล้วแหละไม่ก็เดี๋ยวค่อยจัดตำแหน่งใหม่นะให้ Bodyguard มาอยู่ใกล้ๆ sniper ฮะจะได้ไปตี Bodyguard ก่อน อ่ะมาลองดู item กันดีกว่าตอนนี้ได้แค่ Dragon Claw มีลูกทองด้วยครับลูกทองคือเงินไงล่ะ <laughs> โคตรเซ็งเอ้าโอเค item tank ครบ Sunfire Cape ครับกับ Dragon Claw ฮะอาจจะให้เรียวน่าเนาะคอกเมาก่อนดีกว่าฮะคอกเมามาอีกตัวฮะมิดฟอร์จูน คือทำไปเนี่ยมันไม่มี item ฮะและมิดฟอร์จูนเนี่ยเน้น skill ด้วยฮะไม่มี item ให้มิดฟอร์จูนเลยผมขายทิ้งไปใช้จินดีกว่ากายภาพตีแรงครับแล้วก็ทำ item ให้แนวหน้าสักหน่อยฮะ Sunfire Cape ก่อนเลยต่อด้วย Dragon Claw ขอบคุณครับมิดฟอร์จูนฮะเพิ่งขายไปเมื่อกี้โผล่มาแล้วเอ้าเรียบร้อยคอกเมา3ดาวเสร็จสิ้นภารกิจฮะทีม sniper ราคาถูกฮะตัว1บาท2บาท3ดาวทุกตัวฮะเน้น sniper แล้วก็ยิงเร็วจาก Augment นะฮะรอบนี้เจอกับหารับจ้างฮะแล้วก็มี sniper เหมือนกันฮะก็เลยสุ่มยากหน่อยแต่ก็สุ่มจนได้นะ ที่เหลือเดี๋ยวเราไปทำ Bodyguard นะฮะ Bodyguard ให้ เยอะที่สุดก็น่าจะ4ตัวกับตัวสุดท้ายอะไรก็ได้ฮะ ไม่ก็เอากาลิโอมาฮะมันก็จะลงตัวฮะ4-4 Bodyguard 4 sniper 4รอบนี้เจอกับนักประดิษฐ์ครับ sniper ของเราไม่ได้ย้ายตำแหน่งมานานแล้วนะฮะ buff น่าจะ 40% มันก็เลยยิงแรงหน่อยจาก Augment ฮะ Sniper Nest ชนะไป ไปกันต่อเลยฮะเก็บตังค์ยาวๆครับรอบนี้เจอกับจักรพรรดิโดดมา2ตัวคาทาลีน่าโดน2หัวเรียบร้อยไปครับมี Hand of Justice ฮะดูดเลือดได้ฮะเคทลินสบายหน่อยชนะไปในรอบนี้ จิงไม่ได้บิน <laughs> จิง2ดาวแล้วด้วยนะไม่ได้บินนะโดน2หัวซะก่อน โอเคฮะเดี๋ยวทำ item ให้กับ sniper อีก2ตัวของเราซึ่งก็มี Infinity Edge นะฮะมี Death Blade แต่ผมเอานี่ดีกว่า Thief's Glove ให้กับทิสนาฮะแล้วเดี๋ยว item ที่เหลือค่อยให้คอกมาวนะครับ2ชิ้น พยายามจะเน้นๆให้ตัว sniper ทั้ง 3 ของเราฮะมี item ให้ครบนะครับและ item โอ้โหโคตรเกลือเลย <laughs> สุ่มมาโคตรเกลือรอบนี้ได้บรอมมาอีกตัวฮะเดี๋ยวรอลงเวล 8 ก็ได้ Bodyguard 4ซึ่งในรอบนี้ก็เจอกับถึกทนครับแต่เหมือนว่าสัญลักษณ์จะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ไปแล้วนะฮะท้าดวลครับอาจจะใช้รีฟอร์เจอร์ไปเปลี่ยนไปถอดมาจากเออร์กอดนะเท่ากับว่าตอนนี้ทีมเขาเน้นไปทางเทคโนเคมีฮะและแนวหน้าของเราหายไปหมดแล้วฮะเคทลินของเรายังดูดเลือดได้อยู่ฮะแล้วก็ชนะไป อ่ะทิศนาฮะ item รอบนี้ได้ Banshee Call ฮะสลับตัวก็ได้นะแต่ augment ผล augment จะหายไปเพราะงั้นไม่สลับดีกว่า รอบนี้ผมไปเวล 8 เลยดีกว่าฮะ Bodyguard ขั้น 2เอามาปิดแนวหน้าฮะเผื่อว่าจะโดนตัวกระโดดล้วงมาฮะ assassin ซึ่งในรอบนี้ก็เจอกับเทคโนเคบีฮะ3ดาวเวอร์วิกครับตอนนี้โดนลุมแบบนี้เรียบร้อยชนะไป ไอเทมจากมังกรไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> ว่าจะเก็บไปให้คอกเมาสักหน่อยแต่ออกมาเป็นโมเรโลฮะโมเรโลอาจจะให้บรอมนะฮะ skill ทีโดนหลายตัวได้ลดฮิว มาอีกครับมิดฟอร์จูนจินของเราไม่มาเลยเนี่ย <laughs> ไม่ขึ้น2ดาวเลยและไอเทมทิศนาก็ไม่สวยเท่าไหร่เลยติฟโกฟออกมาสุ่มไม่ตรงสายเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวขอสุ่มหาบรอมให้2ดาวสักหน่อยฮะจะได้ถึกขึ้นแล้วก็เรียบร้อยฮะ2ดาวฮะ อากาลีครับเอาลงเป็นตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็ได้ฮะได้องค์กรด้วยนะฮะแม้ว่าไม่มีไอเทม รอบนี้ครับเจอกับ assassin ฮะ assassin น่าจะ full เลยนะฮะโดดมาเต็มเลยตึงตอติดอยู่กับบรอมเต็มไปหมดฮะอากาลิมาล้วงเลยครับมาไถๆแต่ไม่โดน sniper เท่าไหร่ฮะเคทลินของเรายังอยู่ครับยังได้อยู่ฮะยังพอสู้ได้อยู่นะฮะต้องมี Bodyguard เยอะๆฮะมาช่วยปิดจะได้สบายกว่านี้ โอเคฮะไอเทมตอนนี้ทิทนาสวยมากครับและก็เหลือ2ทีมสุดท้ายทีม assassin ฮะเป็น6 assassin เลยนะครับโอ้โห แพ้ทางสุดๆเดี๋ยวผมเอา Bodyguard มาปิดดีกว่าเวลาเขาโดดมาจะได้ติด Bodyguard ก่อนนะฮะตีตัว Bodyguard ก่อน sniper ของเราอาจจะรอด โอเคมาลองดูฮะอุ้ยทารอนเขา3ดาวอะทำเป็นเล่นไป3ดาวเขาเยอะมากเลยนะฮะโอ้โหอากาลิเก็บเคทลินไปแล้วครับโอ้โห แพ้ทางว่ะแพ้ทางสุดๆเลยนี่ขนาดเอา Bodyguard มาปิดแล้วนะฮะแต่อากาลีครับไถมาโดนครับพอไถทีละ assassin ปูอ่ะมันทีเดียวจบเลยอ่ะ มีแวว Sniper Nest น่าจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ เพราะว่าต้องย้ายตำแหน่งให้ตัว sniper ของเราไปอยู่หน้าแทนและด้านหลังให้ Bodyguard รับมือกับ assassin นะฮะ แต่อากาลิเนี่ยเป็นตัวที่จับตัวยากมากๆครับ คือถ้าไถทีมันไถไปเรื่อยอ่ะ ต่อให้วางหน้าบางทีก็อาจจะโดนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูดีกว่า มันอยู่อย่างนี้ไม่ได้อ่ะ อยู่อย่างนี้ก็ตาย ต้องเอา sniper ไปไว้หน้าฮะ มาให้ด้านหลังเป็น Bodyguard ซึ่งเราจะยิงเบาลงฮะ เพราะว่า Augment Sniper Nest เนี่ยมันหายไป เราย้ายตำแหน่งใหม่ครับ และดูผลกันฮะจำนวนตัวเท่ากันแต่ 3 ดาวเขาเยอะกว่านะฮะ มีหุ่นล่อด้วยครับ โอ้โห ไม่ไหวอยู่ดี ไม่รอดฮะ แพ้ทางแพ้ทาง รู้จะสู้ยังไงฮะ Bodyguard ก็เอาไม่อยู่ แล้วทีมของเรามันตัวบางด้วยฮะ sniper แพ้ทางครับ แพ้ทางจริงฮะ อ่ะหยิบมาเป็น Bramble Vest ฮะ กัน cri เดี๋ยวเอาให้เลียวน่าฮะเลียวน่าจะยืนไหวหรือเปล่า 3 ดาวก็สู้ยากอยู่ดี <laughs> ได้ burn จาก Sunfire Cape อย่างเดียวอะ น่าจะมาได้แค่นี้ฮะ เดี๋ยวผมเคลียร์ตัวเลยดีกว่า หาเลียวน่าให้ 3 ดาว เผื่อว่าจะพอสู้ได้ครับ และบรอม 2 ดาว 2 ตัวฮะเลียวน่ามาอีกตัวหนึ่งบรอมอีกตัวนึงครับ ขาดบรอมอีก 2 ตัว จินก็ยังไม่ 2 อากาลีน่าจะไม่เล่น เอาเลียวน่ามาก่อน ถ้าบรอม 3 ดาวนี้ก็คือเอา item เลียวน่าให้ไปก็ต้องลองดูกัน แต่ตอนนี้ผมต้องจัดตำแหน่งใหม่ก่อนฮะ ลองไปฝั่งนู้นดูบ้างอ่ะโอ้ ได้แค่ 2 ตัวฮะสำหรับซิกฮาราวทิศนาลากไปไม่ทันฮะ อากาลีนี่น่าจะไถไปทางขวาฮะ แล้วก็ใช่ครับอย่างที่คิดไว้แต่ก็โดนอยู่ดีฮะ โดนอากาลิเก็บอยู่ดีครับ ไม่รอดฮะ แพ้ทางสุดๆ เจอ assassin 6ครับ มีหุ่นมาล่อด้วยฮะทำให้ไปตีหุ่นกับ 3 ดาวเขาก็เยอะนะฮะ เยอะกว่าผมตัวหนึ่งกับทีมที่แพ้ทางก็ GG ฮะ โอเคครับ ถึงแม้ว่าจะที่ 2 ครับ แต่ผมว่าทีม sniper ราคาถูกของผมก็ไม่เลวเลยนะฮะ ใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่าเจอทีมแพ้ทางเท่านั้นเอง เจอ assassin แบบ full เลย มีหุ่นมาอีก มีอากาลิมาอีกครับ โอ้โห รอดยากอะ่ะ ต้องเอา stun มาหยุดไว้ครับ แล้วก็ต้องหาตัว damage ที่ไม่ใช่ sniper sniper มันแพ้ทางอยู่แล้ว แพ้ทางกับ assassin อยู่แล้ว ซึ่ง assassin นี่ก็เป็นทีมที่เล่นยากนะ เขาปั้นเกิดก็ถือว่าสุดยอดแล้วฮะ patch นี้นี่ผมทำยังไม่เคย full เลยมั้งแค่ขั้นเดียว 2 ขั้นก็โหดแล้วฮะอากาลินี่คือ full เลยอากาลินี่น่าจะโคตรโหดเลย แม้ว่าจะ 1 ดาวแต่ก็โคตรแรงฮะถ้า 2 ดาวนี่คือไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะฮะ <laughs> โอเค วันนี้ไว้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชม และขอขอบคุณผู้สนับสนุนท่านนะฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ